น้องท่านไหนเบิ่งคลิปนี้แล้วมีญาติพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างด้าวหรือว่านำเข้า MOU มา ถ้ายังไม่ต่อให้รีบไปต่อเลยนะครับผมให้รีบไปต่อที่จัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดของท่านที่อยู่จังหวัดที่ท่านดูอยู่ตั้งตอนนี้นะครับผม ถามว่าเฮ็ดนะพี่น้อง
ก็สิถูกตรวจสอบจังซี่ล่ะ
ถูกตรวจสอบอย่างนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินมันนี้มาเบิดครอบครัวแล้วครับพี่น้องทางหลังครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาบกิน ครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเนาะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เลิงนกทาโทรมาหาสาวหน่อยด่วนเลยครับให้ครอบครัวสาวหน่อยขอไปหาด่วน ตอนแรกว่าฉันรู้ว่ามีเรื่องอิหยังครับพี่น้อง โทรมาบอกว่าให้คือว่าแฟนสาวหน่อยเป็น ต่างดาวเนาะเป็นคนลาวสปป.ลาวครับผมบ้านพี่เมืองน้องเฮานี่ล่ะ เพิ่นกะเดี๋ยวโทรมาหาสาวหน่อยว่าให้เขาไปโรงพักด่วนเลยตอนนี้ครับผมก็เลยพอดีกินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยสิได้พากันออกไปครับพี่น้อง ว่าท่านรู้ว่าเพิ่นให้เขาไปหยังครับผมไปลุ้นไปชมนำกันเป็นกำลังใจให้สาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวฮอดโรงพักก็สิได้ไปถ่าย แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งว่าเพิ่นเรียกตัวครอบครัวช่างน้อยไปทำอะไรนะครับเนาะไปพี่น้องปะไปดูไปชมกันว่าเพิ่นเอิ้นไปหยังครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาถึงโรงพักอำเภอเลิงนกทาแล้วนะครับผม มาเบิดครอบครัวเลยพี่น้องนะครับผม เพิ่นว่ามาฮอดแล้วให้ขึ้นชั้น2เลยเด้อเพิ่นว่าครับพี่น้องนี่ครับ สถานีตำรวจภูธรเลิงนกทาครับ อันอำเภอเลิงสร้างน้อยแล้วครับพี่น้อง อำเภอเลิงบ้านช่างน้อยครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็แดดครับ แดดมากนะครับเนาะแดดคือแดดฝนนี่แหละครับพี่น้อง ไปขึ้นเทิงมันนี่ ขึ้นชั้น2เลยเพิ่นบอกหัวหน้าเพิ่นว่า เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าอันหัวหน้าเพิ่นได้เอิ้นครอบครัวสาวน้อยมาหยังครับพี่น้องอยู่ด้านบนนะครับครับ เป็นโรงพัก ครับผมตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว
เข้าไปเข้าไป
เพิ่งลงจากโรงพักมาเมื่อกี้เลยครับผม
ฮ้อน
หอนแห้งพี่น้อง ไปยังมือ <laughs> เอิดด่วนตกใจเบิดครับพี่น้องบ้านมาหยัง
นึกว่าเพิ่นมีอีหยัง
แม่นเอิดโทรหาแบบว่ามาด่วนเลยนะคุณว่า ตกใจแล้วก็เลยฝากมา เพิ่นเอิดเคยไปยังให้เมื่อกี้
เพิ่นก็ไปตรวจสอบเบิ่งเอกสารเฮานี่ล่ะ
ตรวจ
เพราะว่าเพิ่นได้อันข้อมูลมาจากตม.เพิ่นมา
ได้ข้อมูลมาจากตม.ที่ผมไปรายงานตัวพี่น้องที่ช่างน้อยไปรายงานตัวทุก90วันเพิ่นก็ส่งข้อมูลมาว่าบ้านหินเหล็กไฟบ้านเลขที่ที่ผมอยู่นี่หมู่บ้านหินเหล็กไฟมีต่างด้าวจักคนจักคนเห็นนะครับพี่น้องเพิ่นก็มีรายชื่อมานะครับเนาะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็อัน
มีรายชื่อมาก็
ตรวจสอบว่ามีอีดีบ่นี่ล่ะ
แม่นแล้วก็มาเบิ่งเอกสารว่าเราได้ต่อจริงหรือเปล่านะแม่นบ่ แล้วก็มาเบิ่งว่า ลูกจ้างนี่อยู่หม้องบ้านเลขที่ที่เฮาให้ข้อมูลเพิ่นไปอีหลีบ่จังซี่นะครับผมคือว่าเพิ่นนำพี่น้องนำแบบว่านำข้อมูลว่าที่เฮาไปต่อนี่ แล้วก็บ้านที่เฮาอยู่พักอาศัยนี่ ลูกจ้างได้อยู่นำบ่จังซี่นะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ครับผม ก็เลย
ก็อยากรู้ว่าเฮาต่อบ่
ฟ้าวมา แม่นถ้าบ่ต่อก็
ถ้าเฮาบ่ต่อก็เพิ่นก็ดำเนินตามกฎหมายเพิ่น
แม่นเพิ่นว่าทำที่ถูกต้องดีที่สุดนะครับเนาะถ้าพี่น้องที่อันพี่น้อง ชาวต่างดาวสปป.ลาวแล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างชาติเนาะแม่นบ่ที่เขาบ่เบิ่งก็พยายามเฮ็ดให้ถูกต้อง
พวก เมียนมาพวกพม่า
พยายามเฮ็ดให้ถูกต้องนะพี่น้องเด้อแรงงานต่างด้าวทุกท่านนะพี่น้องทุกสัญชาตินะผม ที่เข้าดูคลิปช่างน้อยกับ พยายามเฮ็ดให้ถูกต้องคือว่าถ้าเราทำถูกต้องมันก็สิสบายครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นมาเบิ่งข้อมูลซื่อๆครับผมตกใจแล้วนะพี่น้องเนาะโทรหาสาวน้อยด่วนแล้วตกใจเลยเข้ามาเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นก็โอ้เพิ่นเว้าดีๆครับผม เจ้าหน้าที่เพิ่นพูดดีมากครับผม
เพิ่นก็แนะนำให้จดทะเบียนคือบ่จดทะเบียนเพิ่นว่า
แม่น เพิ่นมาแนะนำให้จดทะเบียนทำไมไม่จดทะเบียนว่าก็เลยว่ามันมีค่าใช้จ่ายเยอะครับผมก็เลยว่า รอสักก่อนครับพี่น้อง รอซับก่อนครับผม
เพิ่นก็เว้าดีอยู่เนาะ
มันบอกดีๆจังที่มัน เจ้าหน้าที่พูดดีมากแล้วก็แนะนำดีมากครับผมเนาะ ที่มาโรงพักวันนี้ก็คือ มาให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่นะครับเนาะ ว่าได้อยู่จริงหรือเปล่านะครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องก็สิได้พากันเดินทางกลับบ้านครับพี่น้องวันนี้นะครับครับครับผม ครับ
เอ้ยอ้อม
อากาศก็ร้อนๆครับผม <coughs> เป็นไข้เฮาก็เศร้าพี่น้องเป็นไข้2มื้อ เป็นไข้2วันครับครับครับ เป็นไข้อยู่2วันตรวจโควิดเมื่อวานมื้อเช้าบ่ขึ้นครับพี่น้องขึ้นดื้อขีดนะครับน้องแฮงญาติว่าเป็นโควิดอยู่ครับผม
ส่วนเพิ่นไข่เพิ่นก็ได้นอนอยู่อันแยกห้องเลยจ้ะ
เป็นไข้2มื้อแยกห้องมาอีกห้องนึงครับผมย่านเอาไปติดลูกครับพี่น้องก็เลยมาตรวจเบิ่งตอนเช้าวันนี้ก็คือขึ้น1ขีดผลเป็นลบนะครับผม โอเคครับผมแฮงย่านโควิดอยู่ ครับพี่น้องมือนี้มื้ออื่นไลฟ์สดครับผมพรุ่งนี้ไลฟ์สดในตลาดไลฟ์ครั้งที่45นะครับเนาะพี่น้องฝากซื้อตั๋วด้วยพี่น้องเด้อมื้ออื่นฝากซื้อตั๋ว รีบจองตั๋วไว้นะครับเนาะ น้องอาร์ม พอดีว่าเฮ็ดคลิปให้ความรู้ครับพี่น้องมาทำคลิปให้ความรู้ พนักงาน ต่างด้าวนะพี่น้อง พนักงานที่
ถ้าอันผู้ใดเจ้าหน้าที่เพิ่นติดต่อไปก็บ่ต้องตกใจเด้อจ้ะ
แม่นเพราะว่า มาเพิ่นก็มาสอบถามข้อมูลซื่อๆดอกพี่น้องเพิ่นโทรหาว่าให้มาให้เข้ามา โรงพักด่วนเลยก็เลยได้เข้ามาครับพี่น้องบ่ฮู้ว่ามาหยังซี้นะก็เลยตกใจแหน่อยู่ครับพี่น้อง พอได้มาแล้วปุ๊บเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้านำดีดีแล้วก็แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างดีครับครับผมพี่น้องดีมากเลยเนาะเจ้าหน้าที่สภ.เลิงนกทาบริการประชาชน ดุจญาติมิตรจริงๆครับผม ดีมากเลยนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ กับพี่น้องท่านไหนเบิ่งคลิปนี้แล้วมีญาติพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างด้าวหรือว่านำเข้า MOU มาถ้ายังไม่ต่อให้รีบไปต่อเลยนะครับผมให้รีบไปต่อที่จัดหางาน จังหวัดทุกจังหวัดของท่านที่อยู่จังหวัดที่ท่านดูอยู่ตั้งตอนนี้นะครับผม ถามว่าเหตุนะพี่น้อง
ก็สิถูกตรวจสอบจังซี่ล่ะ
ถูกตรวจสอบอย่างนี้ถ้าเราไม่มีเอกสารเขาโดนจับได้ครับผมโดนจับแล้วก็นำตัวส่งกลับมาต่างประเทศเลยครับพี่น้อง
เพราะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮ็ดตามกฎหมายเพิ่น
แม่นคือว่าถ้าเรามาอยู่ประเทศเพิ่นเฮาก็เฮ็ดให้ถูกต้องที่ทั้งสี่ก็พอครับผม
ครับผม
คือว่าเจ้าหน้าที่ก็มาเบิ่งหลายคนนะครับผมเจ้าหน้าที่มาเบิ่งหลายคนอยู่ เจ้าหน้าที่สภ.อำเภอไทยเจริญก็มาดูนะครับมาบ้านพอมาถ่ายรูปนำครับพี่น้อง อาทิตย์ก่อนๆที่ผมลงคลิปไปก็เจ้าหน้าที่จัดหางานบุกมาถึงที่บ้านเลยนะครับเนาะมาตรวจสอบว่าเจ้าได้ต่อดีบ่จังซี่นะครับพี่น้อง เพิ่นนำมาหอนเฮือนมาเบิ่งว่าจะมีเอกสารบ่หากบ่มีเอกสารเพิ่นก็จะดำเนินคดี ตามขั้นตอนเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง ก็ขอฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อที่ แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยนะครับผม เฮ็ดให้มันถูกต้องถูกกฎหมายครับพี่น้องจังบ่ผิดเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
โกโกวานี่
ครับผมวันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งล่ะพี่น้อง ทำคลิปความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดครับพี่น้องขอบคุณหลายพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สามารถ แชร์ต่อแล้วก็ไปบอกพี่บอกน้องเฮาที่มีต่างด้าวอยู่ในเฮือนเฮานะครับเนาะว่าเจ้าในเฮ็ดเอกสารครบบ่เจ้าได้ต่อบ่นะครับผมถ้ายังไม่ต่อก็ดำเนินการต่อให้เรียบร้อยซะครับผมเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเพิ่นต่อให้อีก2ปีหลังครับผมที่ MOU 4ปี ที่หมดไปแล้วเนาะแม่นบ่เฮ้ย
แม่นเพราะว่ามันกลับอันบ่ได้
หมดไปแล้ว แม่น
มันกลับไปต่ออยู่อัน
เวียงจันทน์บ่ได้
ประเทศบ่ได้
แม่นเพิ่นก็รัฐบาลต่อให้อีก2ปีหลังครับผมไม่สามารถไม่ต้องกลับไปทำอะไรคือว่าเราไปที่จัดหางานยโสธรเลยว่าไปจัดหางานที่
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดที่บ้านพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วพี่น้องเฮาไปติดต่อเพิ่นเลยครับผมไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อยซะครับพี่น้อง ไปหันไปนี่หันเพิ่นตรวจมีบ่มีเอกสารด่วนนะครับผมคือจังนั้นแค่ทางน้อยจังซี่ ไปยโสสิแม่นบ่เพิ่นก็ขอตรวจนะครับตำรวจตามสายทางขอตรวจได้ครับผมขอดูเอกสารหน่อยนะครับว่าจะไปไหนนะครับมันขอตรวจบัตรประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็ที่นี่กับพาสปอร์ตเบิ่งเอกสารมีครบบ่ที่ครับผม หันมามีก็ที่ได้กักตัวไว้นะครับบ่ให้ไปไสเลยครับพี่น้อง
ส่งกลับประเทศแล้ว
ครับ ส่งกลับประเทศเลยโอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดคลิป ความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องครับผมก็สิได้เดินพากันเดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เดินทางกลับบ้านหินเหล็กไฟนะครับเนาะ ก็สิได้ไปบอกพี่น้องอีกผู้นึงอยู่โทรบ่ติดเพิ่นพี่น้องท่านผู้นี้ล่ะอันร้านแม่ต้อยครับพี่น้อง
ลูกสะใภ้แม่ต้อย
ลูกสะใภ้แม่ต้อยครับผมโทรหาเพิ่นบ่ติดก็สิได้ขับไปบอกเพิ่นว่าให้เพิ่นมาวันจันทร์ครับผมมื้อวันจันทร์ค่อยมานะครับเนาะ เพิ่นว่าวันจันทร์จะมาก็ได้เพิ่นว่าเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรตัวนี้ให้เพิ่นเขามาก็บ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้อง
มากะโทรหาเพิ่น
เนี่ยเขามาเพิ่นก็ขอข้อมูลนู่นนี่นั่นค่าเดียวก็แล้วครับผมเพิ่นแนะนำดีครับพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้ทำนี้พบกันคลิปหน้าช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาม สวัสดีครับน้อง
ป้าก็หันหน้ามาในลูก <laughs> สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเด้อ